ไม่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัย รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการ ผมขอเปิดงานวันเด็กกรมสรรพาวุธทหารบกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ บัดนี้
กล้องนะครับหน้าเวทีเลยครับเดี๋ยวขออนุญาต เรียนเชิญท่านเจ้ากรมและผู้มาถ่ายรูปร่วมกับเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่นะครับบริเวณบนเวทีหนึ่งรูปนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเรียนเชิญถ่ายรูปบริเวณด้านหน้า backdrop นะครับด้านข้างเวทีนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับท่านเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกนะครับจะ เดินลงไปเยี่ยมชมตามบูธการจัดงานวันเด็กต่างๆนะครับของแต่ละหน่วย
ค่ะ
ที่ได้จัดมาในวันนี้ครับน้องแววครับ
ครับขอให้ร้องเพลงชาติโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ใช่ครับ
เขาทานข้าวบ้างหรือเปล่า <laughs> ตัวอะไรคะ กิกกี้ กิกกี้แปลว่าอะไรคะ จริงเหรอ อ๋อ
ชื่อกีกี้
ทานข้าวบ้างหรือเปล่าคะ ทานข้าวนะ ตัวเล็กมากเลย ผอมกว่าหนูอีก
เป็นสมุนลูกสมุนของสัตว์ประหลาด
เพราะพี่ก็ผอมผอมกว่าหนูค่ะ
เช็คหนึ่งสอง เช็คหนึ่งสอง
สุดนะครับแล้วก็มีขนมแจกจ่ายให้กับบุตรหลานของท่านฟรีนะครับ